บทสวดมหาสมัยสูตร เอวันเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพ เพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโรกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ อัฏฐโขจตุนังสุทาวะ สุทาวาสกายิกานังเทวนัง เอตทะโหสิ อะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจะโรกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะยันโนนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยะ ยามะอุปสังกมิตวาภควโต สันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปินมาภรวา ปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวาเมวะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอัตตราหิตาภควันโตปุระโต ปาตุระหังสุอัฏฐโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถา อภาสิมหาสมโย ปะวะนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะ ตัมหะอิมังธัมมะสมะยังทักขิตาเยวะ อัปปราชิตตังสังมันติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถาอภาสิตตระภิกขโวสมะทะหังสุ จิตตตังตัตตโนอุชุกะมะสังสุสารติทีวะเนตานิคะเหตวาอินท ริยานิรักขันติปัฏฐิตาติ อัฏฐโขอปราเทวตาภัคคันโตสันติเกเอมังคาถาอภาสิเชตวากีรังเชตวาปริลัง ขีทะอินทคีรัง โอหัจจะมะเม ชาเตจะรันติสุทาวิมะราจักขุมตาสุทันตาสุโสนาคติอัฏฐโขอปราเทวตาภัคควันโตสันติเกอิมังคาถาอาภาสิเยเกจิพุทธัง สรณังคตาเส นะเตคะมัสสันติ อปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกายะปริปูเรสันติติ อัฏฐโข อัฏฐโขภควา ภิกขุอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเวเทสสุ โรกาธาตุสูเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ เยปิเตภิกขเว อเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระเม เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยทาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตมัทธนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิ อาจิกะขิสสามิภิกเวเทวกายนังนามานิ กิตตยิสสามิภิกเวเทวกายนังนามานิเทสิสสามิภิกเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนะ สิกโรธะภาสิสสามิติเอวัม พันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโรกะมนุษกะสสามิยัตถะภุมมาทะทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรังปะหิตตาสมาหิตาปูถุสีหาวสัตลีนาโสมาหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุธาวิปสันนมานาวิลาพิยโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสรเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธสัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยนังอมนุสานะทัสสนังอเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตริงสังตังเอก เอเกสหัสสนังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพพาพุทธาอหุงตัจจะสัพพังอภิยายะววิวัคขิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสสามิคิระหิอนุปพุโสสัตตสัทหัสสาวยักขาภุมมากปิลวัฏวาอิทธิมันโตชุติบันโตวันนะวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวานังชาสหัสสาเหวะเหมะวตายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติวันโตวันนะวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหสายขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติวันโตวันนะวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังจิต อิเจโตโสรสะสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังเวสามิตตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิวันโตชุติวันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังภุมพิโรราชาคหิโกเวปุลสะนิเวสานังพิยาโยนังสตสหัสสังยคานังปริ รูปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสามิติงวานังปุริมันจทิสังราชาทัตตรัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายาสันสิโสปุตตาปิตสะพหาโวอินทานามามหัปปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนังทักขินังจัตทิสังราชาวิรุณโหตัปปาสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตสะพหาโวอินทานามามหัปภราอิทิมันโตชุติวันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตสะพหาโวอินทานามามหัปภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจทิสังราชากุ กุเวโรตัปปัสสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตสะพหาโวอินทานามามหาภราอิทิมันโตชุติวันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกุนังภิกุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตารัตโถทักขีเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตตรังทิสังจัตเตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัพทันละมานาอัตถังสุวเนกปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคู วัจจนิกาสทามายากูเนนทุเวเกนทุวิภูจะวิทูวิภูโตสหจันทโนกามะเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมารติ จะมาลิโต จิตตะเสโนจะคัพพันโทนะโรราชาชะโนสะโพอาคูปัญจสีโขเจวะติมพารูสุริยวัชชสาเอเตจันเย จราชโนคันทัพสหราชุพิโมทมานาอาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐคูณ ภาสานาคาเวสาลาส สหตัชชกา กัมพลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตรัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวัน เอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนาคะราเชสหัสสาหารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักคูเวหายสาเตวนามัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเต สมนามังอาภยันทา อภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมามะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปันนาสารานะมังกังสุพุทธังชิตาวชิระหันเทนะสุ สะมุทังอสุราสิตาภาตาโรวาสาวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราเท อสุราธานะเวขสาเวปจิตติสุจิต เวป จิตตติสุจิตตติจะปหาราโทนะมุจีสหะ จะ ตัจจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจานามากาสันในหิตวาภาริงเสนังราหุพัทธมุปาคามุงสามะสามโยธานาพันทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีชะเตโชวายโยตาทะ ตาทาคามุงวรุณาวรุณาเทวาโส โมจะยะสะสาสาหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสสีโนเดเซนเตทัสทากายาสัพเพนานัตตาวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนะวันโตยะสสีโนโมทมนาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสะ หะลีจะอะสมาจะทูเวยะมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริย มาคูปุรกิตา นักขันตาติปุรกิตวาอาคูมันทวะลาหากาวะสูนังวะสโวเสโทสักโกปาคะปุรินทัตโทเทเสนเตทัสดากายาสัพเพนานัตตาวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัคคิ สิขาริวะอริตะ อริทกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอุจจุตา อัจจุตาจะอเนชากาสุเรยะรุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสีโนไทเสนเตทัสดากายาสัพเพนานัตตาวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังสามนามหาสามนามานุสามานุสาสุตมาคิทธาปทุสิกาอาคูอาคูปโนทุปทุสิกาอัฏฐาคูหะระโยเทวา เยจาโลหิตวา สิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนเทเสนเตทัสดากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิวันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกนังภิกนังสมิติงวนังกรุณามหากรุณาอรุณาอาคูเวคนาสาสหะโอ ทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาระคะชา มิสกาจะยะสสิโนทะนายังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสนเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิวันโตชุติวันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถถาจะยะสสิโนสัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสาวานิมะมานะรติโนอาคูอัฏฐาคูปะระนิมะมิตา ทัสเสนติทัสรากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกนอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเย สทิสาสหปะวุ ปะวุฒชาติมัคคิรังโอคตินะนะ โอคตินนะมะ นาสาสวังทักเขโมคะตารังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหะสันนังกุมาโรติสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสพรัมมะโรกานัง มหาพรัมมพิติ ทติอุปปันโต ชุติมันโตพิสามากายโย ยะสสิโสทะสิน ทะเสทะอิสราอาคูปันเจกาวสัต ปันเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมัชชโตอาคาหาริโตปริวาริติ ปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเท เวสพรัมมะเกมารเสนาอภิกามิปจะ กันหสมะทิยังเอถะ คันหัตถะพันธถะราเคนะพันธมัตถุสมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิถะโกจินังอิติตัถะมหาเสโน กันหเสนังปะเสสยิปานินาตาละมัต ตะละมะตะละมาหะจะสารังกัตตวนะเพระวังยถาปาวุสโกเม โคเม โค ถนะยันโต สวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัติ สังกุโทอาสายะวะเสตัญจะสัพ พังอภิยายะวิวัคคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธทัสสะสาสนังตีตะ ราเคหะปกกามุงเนสังโรมัมปิ อิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสัตตวาเตชนะ สัก โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชนะ ชะเนสุตาติ บทสวดมงคลจักรวาลใหญ่ คิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหากรุณาปริมิตปุญญาธิการสสะสัพพตรายนิวารณะสมัทธัสสะภควันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสรักขุนานุภาเวนะอสีตยานุภยัญชนะนานุภานะอัจจุตตระสะตะมังครานุภาเวนะสัมผัส ฉัพพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะ ทัสสะปาริมุ ตานุภาเวนะทัสสะอุป ปารมิตานุภาเวนะทัสสะปารมัตตถาระมิตานุภาเวนาศีลสะมาธิปัญญานุภาเวนาพุทธานุภาเวนาธัมมานุภาเวนาสังฆานุภาเวนาเตชานุภาเวนาอิทธะ อิทธานุภาเวนาภะ ลานุภาเวนาเยยะธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะนะภะ นะวโรกุตตรธัมมานุภาเวนะอัตถังคิกะ มัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะ ชะ ระพิญญานุภาเวนะจตุสัญญา จตุสัญจะญาณานุภาเวนะทัสสะภารา ทัสสะภะละญานุภาเวนะสัพพะยุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปาริตานุภาเวนะรัตนัตตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคะโสกุปัฏฐวะทุกขโทมะนาสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปีวินัสสันติสัพพะสังกัป ปา ตุยหังสมิชันตุทีคายุตาตุยหัง โหนตุสัตตวสี ตัสสะวสะชีเวนะ สุสะมังคิโกโหนตุสัพพทาอากาสัพ ปัปพะตะวะนะภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขตาเทวตาสัทธาตุมเห อนุรักขันตุภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสถีภวันตุเมภวันตุเตสัพภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสถีภวันตุเต บทภวตุสัพอวยพรสัพพมงคล นักขัตนักขัตตยักขะภูตานังปาปักขะหะนิรานิวารณาปริตะ ปาริตตัสสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปัฏฐวาอุปัฏฐเวนัก ขัตตยักขะภูตานังปาปักขะหะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปัฏฐเวนะขันตยักขะภาภูตานังปาปักขะหะ นิวารณา ปริตะปริตตัสสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปัฏฐเว บทสวดภัท เทก รัตตคาถาอิตินัง นานวาคะเมยะนัปปติกังขาอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงสิ่ง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะ ยะทะตีตัมปะหีนันตังอัป ปันตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอัน ละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาไม่ถึงก็เป็นอันไม่ถึง ปัจจุปันไนยะ ปัจจุปันไนจะโยธัมมังตัทธะ ตัทธะตัทธะวิปัสสติอหังหิรัง อสังกุปปังตะวิทยามะนุภรูหะเย ก็บุคคลใด เห็นแจ้งเห็นธรรมปัจจุบันไม่งอนแง้นไม่คลอนแคลน ในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรม นั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งด้วยเถิด อัจเชวะ กิจจมาตัปปังโกปัจ ชัญญามะระนังสุเวสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้นะหิโนสังฆรันเตหะมหาเสเนนะมัญจุนาเพราะความ เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มี แก่เราทั้งหลายเอวังหิ เอวังวิหาริมาตาปิอโหรันตะมะตันทิตังตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโต อาจิก ขเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีป ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่แล้วนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล